ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล หนึ่งร้อยสี่สิบหก เดินทางอีกครั้ง บลูเบล เย่หยุนซีใช้เวลาอยู่กับบุตรและภรรยาอีกไปอีกสามวันก่อนที่ตัวเขาและเซี่ยอวี่ซีผู้ติดตามจะออกเดินทางไปยังแดนพฤกษชาติโดยมีหยุนเย่เฉินกระชากมิติไปส่งณบริเวณชายป่า ซึ่งทันทีที่ได้ออกมาบุรุษหนุ่มก็พลันบิดขี้เกียจเล็กน้อยเพื่อเป็นการยืดเส้นยืดสาย จากนั้นสวมใส่หน้ากากสวรรค์เร้นปลอมแปลงกายเป็นเด็กชายตัวน้อยอายุประมาณสิบปีที่ค่อนข้างดูไร้เดียงสา ฝูไปกันเถอะพี่สาวคนสวยนับจากนี้ไปข้ามีนามว่าหยุนหมู่เมฆที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าอย่างอิสระ คิกคิกช่างเข้าใจปลอมตัวเสียจริงนะเจ้าคะเซี่ยอวี่ซีป้องปากหัวเราะก่อนจะสะบัดชายอาภรณ์พริ้วไสวก่อเกิดเป็นเรือใบไม้ลำเล็กๆเรียบง่ายไม่สะดุดตา เชิญนายน้อยเจ้าค่ะสรรพนามที่เรียกขานพลันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ต่อมาไม่นานทั้งสองก็ก้าวเท้าขึ้นเรือใบไม้ลำนั้นพุ่งทะยานไปยังทิศใต้ของแดนเซียนอันกว้างใหญ่ แต่หลังจากเดินทางได้เพียงหนึ่งพันลี้พวกเขาได้ก็พบเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิจำนวนสิบสามคนกำลังเผชิญกับชะตากรรมอันน่าอดสูเพราะถูกไล่ล่าโดยสัตว์อสูรมังกรนภาระดับมหาจักรพรรดิขั้นสาม จะให้ทำการช่วยเหลือหรือไม่เจ้าคะซีอวีซีเอ่ยถามเพื่อขอความคิดเห็นจากผู้เป็นนาย บุรุษหนุ่มในคราบเด็กชายเผยรอยยิ้มบางก่อนจะถามกลับแล้วข้าจะได้อะไรจากการช่วยเหลือในครั้งนี้กันล่ะ คนงามหัวเราะคิกคักได้แน่นอนเจ้าค่ะเพราะพวกเขาน่าจะเป็นคนของราชวงศ์หลงแห่งเมืองมังกรบรรพกาล โอ้อดีตราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งซึ่งบัดนี้กำลังกลายเป็นราชวงศ์ที่แสนจะตกต่ำนั่นนะหรือมันน่าสนใจตรงไหนกันเด็กชายเอ่ยถามอีกครั้ง เซี่ยอวี่ซีเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงเริ่มเอ่ยปากอธิบายในทันทีนายน้อยที่ราชวงศ์หลงตกต่ำถึงเพียงนี้ก็เพราะถูกราชวงศ์โจวใช้ทักษะแปลกประหลาดช่วงชิงต้นกำเนิดจิตอสูรมังกรบรรพกาลไปแต่ที่พวกเขายังไม่ล่มสลายเป็นเพราะภายในเมืองมังกรบรรพกาลมีขุมพลังที่เก่าแก่และโบราณคอยปกปักรักษา คือขุมพลังโบราณงั้นหรือเด็กน้อยหยุนเริ่มเกิดความสนใจขึ้นมาถึงขนาดป้องกันการโจมตีจากราชวงศ์โจวได้เห็นได้ชัดว่าพลังนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแถมจิตอสูรมังกรบรรพกาลอะไรนั่นก็น่าสนใจมากในความคิดของเขา เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะควรข้าให้ลงมือหรือเปล่าคนงามกล่าวถามหลังจากเล่าเรื่องทุกอย่าง อืมเอาเป็นว่าข้าขอรอดูสถานการณ์อีกหน่อยก็แล้วกันถ้าหากพวกเขาไม่ไหวจริงๆท่านค่อยลงมือตกลงไหมเด็กน้อยหยุนตัดสินใจเขาอยากรู้ว่าอีกฝ่ายจะทำเช่นไรเมื่อตกอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง รับทราบแล้วเจ้าคะโฉมสครานตอบรับคำสั่งจากผู้เป็นนายแต่โดยดี ซึ่งในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของคนจากราชวงศ์หลงก็ได้ตกอยู่ในสภาวะวิกฤตอย่างที่หยุนคาดหมายพวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรร้ายทั้งๆที่พลังปราณกำลังจะหมดในไม่ช้า พวกเจ้าคุ้มกันองค์หญิงและคุณชายฟางหนีไปที่เหลือตามข้ามา ประกาศเสียงดังก้องทั่วทั้งผืนป่าชายวัยกลางคนในชุดเกราะสีทองและชายหนุ่มอีกแปดคนระเบิดพลังเฮือกสุดท้ายของตนเองออกมาหมายจะถ่วงเวลาให้ผู้เป็นนายหนีไปจากที่นี่ ไม่ไม่นะไม่อย่าทำแบบนี้ผู้เป็นองค์หญิงถึงกับหน้าซีดน้ำตารินไหล นางพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเหล่าองครักษ์ทั้งหลายแต่กลับถูกชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาจับแขนห้ามปราม องค์หญิงรีบหนีกันเถอะเจ้าพวกนั้นคงรั้งมังกรนภาได้ไม่นานคุณชายฟางกล่าวเสียงสั่นเห็นได้ชัดว่ามันหวาดกลัวมากในเวลานี้ หึเจ้าคนขี้ขลาดอยากจะหนีก็หนีไปคนเดียวสิ ข้าจะสู้ตายร่วมกับท่านลุงของข้า หลังสิ้นสุดวาจาองค์หญิงคนงามแห่งราชวงศ์หลงก็สะบัดมือของคุณชายฟางทิ้งอย่างไม่ใยดีก่อนที่นางและองครักษ์อีกสองคนจะพุ่งทะยานเข้าไปสมทบเพื่อช่วยผู้เป็นลุงรบกับมังกรนภาซึ่งกำลังแผดเสียงคำรามลั่น เหือมีแต่พวกโง่ทั้งนั้นเผยสีหน้าเหยียดหยามคุณชายฟางหมุนกายบินเว้นระยะห่างแต่กลับยังไม่จากไปในทันที ท่านลุงข้ามาช่วยแล้วทางฝั่งองค์หญิงปลดปล่อยพลังเฮือกสุดท้ายที่ตอนมีจิตอสูรอสรพิษเกล็ดสีทองทว่ามีปีกปรากฏขึ้นเบื้องหลังของนางมันคือมังกรบรรพกาลมังกรบรรพกาลที่ขาดต้นกำเนิดดังเดิมไป องค์หญิงไฉนถึงยังอยู่ได้หัวหน้าองครักษ์ที่กำลังต้านทานลมหายใจมังกรตะโกนอย่างยากลำบาก ข้ามาช่วยท่านลุงไงล่ะถ้าจะตายก็ขอตายด้วยกันที่นี่องค์หญิงหลงเซียนจีกล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่นฝ่ามืออันเรียวงามผสานกันเป็นรูปแบบต่างๆจิตอสูรอสรพิษเกล็ดสีทองอ้าปากปลดปล่อยลำแสงสีทองอร่ามตรงไปยังส่วนลำตัวของเป้าหมายส่งผลให้มันเซถลาไปเล็กน้อยก่อนจะขู่คำราม ตูมโฮกมังกรนภาเริ่มเกิดอาการคลุ้มคลั่งมันสยายปีกกว้างทั้งทั้งบริเวณถูกปกคลุมไปด้วยลมพายุหมุนลูกใหญ่ในพริบตา นั่นนี่มันทักษะเขตแดนบ้าหน้ามังกรนภาระดับมหาจักรพรรดิจะมีเขตแดนได้อย่างไรกันองครักษ์ทั้งหลายหน้าซีดเผือดเมื่อหันมองรอบด้าน ยังไม่ถึงระดับเซียนแต่กลับใช้เขตแดนได้งั้นหรือดูเหมือนสวรรค์อยากให้พวกเราตายจริงๆองค์หญิงหลงเซียนจีเผยรอยยิ้มขมขื่นหลับตายอมรับชะตากรรม แต่ยังไม่ทันที่คมมีดวายุเหล่านั้นจะต้องตัวนางจู่ๆพื้นดินก็พลันแยกออกพร้อมกับเถาวัลย์ปราณสีเขียวมรกตที่พุ่งเข้าไปโอบล้อมรัดพันธนาการมังกรนภาเอาไว้ คอรื่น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 โฮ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 มังกรนภาพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใดพลังชีวิตภายในร่างกายถูกดูดกลืนอย่างบ้าคลั่งและกระจายให้กับเหล่าพืนพันทั่วทั้งพื้นที่ หรือมีคนมาช่วยพวกเรางั้นหรือองค์หญิงหลงเซียนจีและเหล่าองครักษ์อุทานออกมาในแววตาเกิดประกายแห่งความหวัง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงพวกท่านไม่เป็นอะไรกระมังเขตแดนพายุหมุนอัตรธานหายไปเผยให้เห็นจิตอสูรมังกรไม้สีเขียวขจีที่ด้านบนศีรษะมีโฉมสครานยืนนิ่งราวกับนางพญาถึงแม้จะมีผ้าบางๆปกปิดใบหน้าแต่ทว่าก็มิอาจบดบังความงดงามและเย้ายวนของนางได้ ค่ะขอบคุณท่านหญิงที่ให้การช่วยเหลือเจ้าค่ะองค์หญิงหลงเซียนจีและเหล่าองครักษ์ไม่รอช้ารีบโค้งศีรษะผสานมือคาราวะอย่างนอบน้อมในทันที หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดร่วมทางบลูเบลเซี่ยอวี่ซีพยักหน้าให้กับกลุ่มคนของราชวงศ์หลงจากนั้นเริ่มลงมือกับมังกรนภาอย่างเหี้ยมหาญฝ่ามืออันเรียวงามผสานกันเป็นสัญลักษณ์ต่างๆเถาวัลย์ปราณนับร้อยพันพุ่งทะลวงร่างขนาดยักษ์โดยไร้ซึ่งความปราณีประดุจไม่มีชั้นเกล็ดขวางกั้น คมหนามหมื่นพืชพันธุ์นี่คือทักษะระดับเซียนที่เย่หยุนซีมอบให้นางเป็นของขวัญเมื่อยามก้าวเข้าสู่ระดับมหาจักรพรรดิใหม่ๆโฮกบกบกบมังกรนภาคำรามกู่ร้องด้วยความเจ็บปวดสุดแสนสาหัสในวาระสุดท้ายพลังชีวิตของมันมลายหายไปก่อนจะสิ้นใจทั้งๆที่กำลังถูกพันธนาการเอาไว้ด้วยเถาวัลย์ ง่ายๆดายเช่นนี้เชียวหรือองค์หญิงหลงเซียนจีและเหล่าองครักษ์อุทานเสียงสั่น ทางฝั่งเซี่ยอวี่ซีสะบัดมือหนึ่งครั้งร่างกายขนาดยักษ์ของมังกรนภาถูกเก็บเข้าแหวนมิติท่ามกลางสายตาตะลึงงันนับสิบคู่เนื่องจากนางรู้ว่านายน้อยหยุนจำเป็นต้องใช้โลหิตมังกรจำนวนมากในการบ่มเพาะกายามังกรเทวะขั้นที่สี่กายมังกรสวรรค์ เท่าหากถามว่านางรู้ได้อย่างไรนั้นแน่นอนย่อมเป็นเพราะนางคือหนึ่งในคนที่คอยหาโลหิตมังกรให้กับเขาในช่วงระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา ข้าน้อยขอขอบคุณท่านหญิงที่ให้การช่วยเหลือเจ้าค่ะหลงเซียนจีผสานมือคาราไว้อย่างนอบน้อมอีกคราเมื่อเห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายได้ผ่านพ้นไปจนหมดสิ้น เซี่ยอวี่เมื่อได้ยินก็รีบชักนำเรือใบไม้ให้ลอยลงไปพร้อมกับนางจากนั้นใช้พลังพยุงร่างองค์หญิงคนงามให้อยู่ในท่วงท่าธรรมดาราวกับกำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมากพิธี พวกเจ้าไฉนถึงถูกมังกรนภาไล่ล่าเช่นนี้เซี่ยอวี่ซีเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่ไพเราะเกินบรรยาย เรียนท่านหญิงพวกเรากำลังจะเดินทางไปยังแดนพฤกษชาติซึ่งอยู่ทางทิศใต้แต่ในระหว่างทางดันโชคร้ายพบเจอมังกรนภาตนเมื่อครู่ทำให้พวกเราต้องหนีกันอย่างหัวซุกหัวซุนอย่างที่ท่านเห็นหลงเซียนจีเอ่ยปากตอบกลับอย่างสุภาพและตรงประเด็น เด็กน้อยหยุนเมื่อเห็นเช่นนั้นก็โผล่หน้าออกมาจากด้านหลังของผู้ติดตามสาวอย่างไร้เดียงสาที่แท้ก็พวกท่านก็จะไปแดนพฤกษชาติเช่นเดียวกับพวกข้านี่นี่พี่สาวพวกเขาน่าสงสารมากเราน่าจะพาพวกเขาไปด้วยนะขอรับไหนๆก็มีจุดหมายเดียวกัน เซี่ยอวี่ซีป้องปากหัวเราะขบขันหากเป็นความปรารถนาของนายน้อยแน่นอน ข้าย่อมไม่มีทางขัดเพียงแต่ต้องถามพวกเขาเสียก่อนนะว่าปรารถนาจะร่วมเดินทางไปกับพวกเราหรือเปล่า พูดมาถึงตรงนี้ดวงเนตรคู่งามของหญิงสาวก็เหลือบไปมองคนของราชวงศ์หลงซึ่งยืนอยู่เบื้องหน้า พวกเราเนาะบอรับความเมตตาเจ้าค่ะองค์หญิงหลงเซียนจีเมื่อได้สดับวาจาก็ตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นนี่คือก้าวแรกที่จะนำพาราชวงศ์หลงให้กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งดังนั้น นางจะไม่มีทางแบกความอัปยศกลับเมืองมังกรบรรพกาลในตอนนี้โดยเด็ดขาด อืมอืมนับเป็นการตัดสินใจที่ดีมากเซี่ยอวี่ซีเอ่ยปากชมเชยก่อนจะเริ่มสร้างเรือใบไม้ขนาดสิบสองที่นั่งขึ้นอีกหนึ่งลำ ซึ่งในระหว่างนั้นคุณชายฟางฮานผู้แสนรูปงามก็พลันปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางสายตาของคนราชวงศ์หลงนับสิบคู่ซึ่งดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ท่านหญิงข้าขอไปด้วยได้หรือไม่ฟางฮานจับจ้องไปยังเซี่ยอวี่ซีด้วยแววตาหลงไหลแล้วเอ่ยถาม เซี่ยอวี่ซีมองต่ำหึเสียใจด้วยบนเรือของข้าไม่มีที่ว่างสำหรับคนขี้ขลาดตาขาว พูดจบโฉมสครานสะบัดมือเบาๆเรือใบไม้สองลำพุ่งทะยานราวกับดาวตกหายวับไปลับตาส่งผลให้ใบหน้าของฟางฮานบิดเบี้ยวจนน่าเกลียดเพราะความอับอาย ฮือยอคอยดูเถอะหากบิดาข้าเข้าเข้าสู่ระดับเซียนเบิกฟ้าเมื่อไหร่ข้าจะทำให้พวกเจ้าศิโรราบแทบเท้าข้า สิ้นสุดวาจามันก็ต้องกล่ำกลืนความอัปยศแล้วหันหลังเดินทางกลับเมืองมังกรบรรพกาลไปแต่โดยดี จุดจุดตัดภาพกลับมาทางเรือใบไม้ของเซี่ยอวี่ซีหลังจากที่เดินทางกันมาได้สักพักพวกเขาก็เริ่มสนทนากันทุกเรื่องทุกข้อสงสัย เมื่อเวลาสามชั่วยามผ่านไปเย่หยุนซีในคราบเด็กน้อยหยุนก็เข้าใจทุกๆอย่าง หากจะให้สรุปความสั้นๆก็คือองค์หญิงหลงเซียนจีเป็นองค์หญิงที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของราชวงศ์หลงในตอนนี้ดังนั้นนางจึงเลือกที่จะออกมาแสวงหาโชคลาภเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตน พี่สาวท่านช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมยิ่งนักเขาเอ่ยปากชมเชยจากใจในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนตักขององค์หญิงคนงาม คิกคิกขอบใจเจ้าหนุ่มน้อยเจ้าเองก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันหลงเซียนจีโอบกอดหยุนจากทางด้านหลังพร้อมทั้งยิ้มกล่าวด้วยน้ำเสียงอันดูอย่างสุดซึ้งโดยหารู้ไม่ว่านี่คือชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่านางเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้น คิกคิกที่แท้ร่างเด็กก็มีไว้ใช้การแบบนี้เองสินะเจ้าคะท่านจอมมารเซียอวี่ซีที่สังเกตเห็นทุกอย่างอดไม่ได้ที่จะหัวเราะขบขันในใจ ตัวนางไม่เคยเคยคิดเลยว่าผู้เป็นนายของนางจะมีด้านกระล่อนกระล่อนเช่นนี้ด้วยเหมือนกันนี่ถือเป็นการเปิดโลกทัศน์หลังจากที่อยู่กับความจริงจังของเขามาเกือบหกปี เท่าหากตงฟางเซียนเอ๋อและซีซวนได้มาเห็นภาพนี้ก็คงมีอาการไม่ต่างจากนางเท่าไรนักดีไม่ดีฮูหยินทั้งสี่ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นด้านนี้ของเขาเหมือนกัน คิกคิกช่างเป็นนายท่านที่รับมือยากเสียจริงๆหนึ่งร้อยสี่สิบแปดทักษะค้นหาชั้นสูงบลูเบลในระหว่างเดินทางการกระทำของเด็กน้อยหยุนนับว่ากระล่อนเป็นอย่างยิ่งหากเขาไม่นั่งตักองค์หญิงก็มักจะมานอนหนุนตักของเซี่ยอวี่ซีอยู่บ่อยครั้งซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของตักนั้นมิได้ว่ากล่าวหรือขัดขืนอันใดแถมยังดูเหมือนจะเต็มใจให้ชายหนุ่มในร่างเด็กน้อยเอาเปรียบนางได้อย่างเต็มที่ นายน้อยน้อยตื่นได้แล้วเจ้าค่ะพวกเรากำลังจะถึงจุดหมายในอีกไม่ช้านี้เซี่ยอวี่ซีปลุกคนขี้เซาให้ตื่นจากนิทราดวงตาฉายแววอ่อนโยนราวกับสตรีผู้มีความรัก หาวถึงแล้วงั้นหรือการเดินทางช่างยาวนานนักเด็กน้อยหยุนป้องปากหาวก่อนจะลุกขึ้นจากตักของโฉมสครานดวงเนตรมังกรสีอำพันจับจ้องไปยังสภาพแวดล้อมเบื้องหน้า ในคลองสายตาปรากฏประตูมิติบานใหญ่ซึ่งโดยรอบเต็มไปด้วยเหล่าผู้ฝึกตนมากมายไม่ว่าจะเผ่ามนุษย์เทพหรือปีศาจ ฟูดูเหมือนตัวปัญหาทั้งสองคนนั้นจะไม่ได้มาด้วยสินะหยุนถอนหายใจพลางกล่าวเมื่อตรวจทานอย่างถ้วนถี่ ส่วนตัวปัญหาที่เขาหมายถึงแน่นอนว่าย่อมเป็นเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์และมหาเทพปีศาจที่คิดจะจับตัวเขาเมื่อครั้งก่อนหน้า นายน้อยจะให้เข้าไปในแดนพฤกษชาติเลยหรือไม่เจ้าคะเซี่ยอวี่ซีเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าคนอื่นๆกำลังทยอยกันเข้าไป อืมตกลงตามนั้นพี่สาวและท่านลุงองครักษ์ได้โปรดปิดตาสักหนึ่งก้านธูปได้หรือไม่ ยุนเอ่ยปากตอบผู้ติดตามสาวก่อนจะหันไปกล่าวกับคนจากราชวงศ์หลงที่อยู่บนเรือใบไม้ด้านหลัง พวกเราพร้อมทำตามคำสั่งองค์หญิงหลงเซียนจีและองครักษ์ทุกท่านรีบนำผ้าออกมาปิดตาของตัวเองโดยไม่คิดรอช้า เด็กน้อยหยุนเผยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจออกมาจากนั้นชักนำให้ทุกคนเข้าสู่มุกมิติเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายแบบสุ่มซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ เอาละขอดูหน่อยเถอะว่าการหาจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติมันจะยากสักแค่ไหนยืดเส้นยืดสายอยู่ครู่ใหญ่หยุนตัวน้อยพุ่งทะยานเข้าแดนพฤกษชาติไปพร้อมกับเหล่าผู้ฝึกตนเผ่ามนุษย์นับพันหมื่น ก่อนที่เขาจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาเพลิงทะเลลาวา อ่าให้ตายสินี่ข้าต้องโชคร้ายขนาดไหนกันนะถึงได้ถูกสุ่มเคลื่อนย้ายมายังสถานที่เลวร้ายแบบนี้ว่าแล้วก็สะบัดมือชายซื่อหนึ่งทีนำคนของราชวงศ์หลงและเซี่ยอวี่ซีออกมาจากมุกมิติโดยไม่คิดลังเลใจส่งผลให้พวกเขางุนงงไปตามๆกัน สถานที่แห่งนี้คือภายในแดนพฤกษชาติงั้นหรือไฉนมันถึงเต็มไปด้วยทะเลเพลิงเช่นนี้ได้ พี่สาวๆท่านจะออกปราจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติด้วยกันหรือต้องการจะแยกตัวออกไปหยุนไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายครุ่นคิดนานจึงได้เอ่ยปากถามตามตรง องค์หญิงหลงเซียนจีเมื่อได้ยินก็นั่งลงแล้วยกมือลูบศีรษะเด็กน้อยเบาๆพวกพี่สาวจำเป็นต้องแยกตัวออกไปเพราะไม่เช่นนั้นพวกเราอาจจะตัวถ่วงท่านหญิงในการหาจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ หยุนตัวน้อยยิ้มพยักหน้ายอมรับข้าเข้าใจแล้วขอรับอันนี้ หยกหิมะชิ้นนี้ข้าขอมอบให้ท่าน คิดคิดขอบใจจะหยุนหยุนน้อยหลงเซียนจียื่นมือรับหยกนั้นก่อนที่ตัวนางจะดึงปิ่นปักผมลวดลายมังกรสีทองของตนเองแล้วนำไปปักไว้ที่มวยผมเละยอมยมกของอีกฝ่าย อย่าได้ทำหายเชียวละนางขยิบตาพลางกล่าว ขอบคุณขอรับพี่สาวหยุนเผยรอยยิ้มที่สุดแสนจะไร้เดียงสาในเวลาต่อมากลุ่มคนของราชวงศ์หลงก็ผสานมือคาราวะเซียอวีซีและแยกตัวออกไปตามมหาโชควาสนาของตนเองตามความต้องการ ส่วนทางฝั่งหยุนกับเซียอวีซีนั้นพวกเขาเลือกที่จะหมุนกายและบินไปทางตรงกันข้ามพร้อมทั้งเรียกสัตว์มงคลหรือก็คือเสี่ยวจินตัวน้อยออกมา เสี่ยวจินได้เวลาทำงานแล้วหยุนกล่าวรอยยิ้มบนใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์โดยฉับพลัน อ้าวเสี่ยวจินคำรามอย่างน่ารักน่าชังดวงเนตรที่สามเปิดออกกวาดมองทั่วพื้นที่แถมยังมีไอปราณสีทองจางๆแผ่กระจายไปทุกแห่งหน นี่คือทักษะการค้นหาขั้นสูงของสัตว์มงคลราชสีห์ทองคำสามเนตรอย่างไม่ต้องสงสัย อ้าวอ้าวเมื่อเวลาครึ่งชั่วยามผันผ่านไปเสี่ยวจินตัวน้อยก็ได้กระโจนขึ้นมานอนบนศีรษะของหยุนแล้วถ่ายทอดแผนที่ขุมทรัพย์ให้กับเขาผ่านความทรงจำ อืมอืมขอบใจมากนะเสี่ยวจินนี่คือของรางวัลหยุนหยิบเอาแก่นพลังงานของสัตว์อสูรธาตุทองป้อนให้กับเสี่ยวจินจากนั้นเริ่มออกเดินทางตามแผนที่ โดยจุดหมายแรกก็คือภูเขาไฟขนาดใหญ่ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าแผ่ไอปราณร้อนระอุออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน อวีซีพลังธาตุไม้ไม่เหมาะที่จะใช้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เจ้าเข้าไปหลบในมุกมิติก่อนเดี๋ยวข้าจะเรียกออกมาในภายหลัง รับทราบระวังตัวด้วยนะเจ้าคะนายท่านเซี่ยอวีซีน้อมรับคำสั่งยุนสะบัดมือหนึ่งครั้งชักนำนางเข้ามุกมิติแอร์ไลท์วอลพุ่งทะยานขึ้นไปบนยอดเขาอย่างง่ายดายดวงตาฉายแววตื่นเต้นที่จะได้ถือครองสมบัติ อ้าวเสี่ยวจิงที่นอนอยู่บนศีรษะยกอุ้งเท้าชี้ไปยังบ่อลาวาเบื้องหน้า ถึงเจ้ากำลังจะบอกว่าสมบัติอยู่ใต้ลาวานั่นนะหรือยุนถาม อ้าวอ้าวเสี่ยวจิงผองบศีรษะยืนยันยุนเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เผยรอยยิ้มร่า เขาทำการเก็บเสี่ยวจิงกลับเข้าไปในตราประทับพันธสัญญาก่อนจะเผยจิตอสูรมังกรเพลิงทมิฬเก้าชั้นฟ้าแล้วเรียกใช้ทักษะจิตอสูรผสานร่างเผยให้เห็นชุดเกราะลวดลายมังกรสีดำซึ่งดูน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง สมบัติชิ้นแรกข้ามาแล้วยุนตัดสินใจดำดิ่งลงไปในบ่อทะเลลาวาโดยไม่คิดลังเลใจ เท่าหากผู้ฝึกตนคนอื่นเห็นเข้าเกรงว่าพวกเขาคงไม่วายคิดว่าเจ้าเด็กนี่บ้าไปแล้วแน่ๆที่ทำอะไรสิ้นคิดเช่นนี้ เวทคัมทูโนเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าศิลามหัศจรรย์บลูเบลเด็กน้อยหยุนยังคงดำดิ่งลงไปใต้บ่อลาวาด้วยความมุ่งมั่นไม่หวั่นไหวหลังจากเวลาหนึ่งชั่วยามผันผ่านไปในที่สุดตัวเขาก็ได้พุ่งทะลวงม่านพลังบางๆจนกระทั่งได้พบเจอกับเรือโบราณปริศนา โอ้นี่คือสมบัติล้ำค่าชิ้นแรกงั้นหรือหยุนเอ่ยปากกล่าวออกมาใบหน้าเต็มไปด้วยความแปลกใจเพราะไม่ว่าจะดูยังไงนี่มันก็แค่เรือเก่าๆพังๆไร้ซึ่งไอพลังวิเศษถึงแม้จะใช้ดวงเนตรปีศาจสวรรค์ตรวจสอบก็ยังไม่พบเจออะไรเลยสักอย่าง น่าแปลกจริงๆเขาตัดสินใจบินเข้าไปสำรวจตรวจสอบด้านในเรือลำนั้นก่อนจะพบเข้ากับแผ่นศิลาโบราณซึ่งสลักรูปภาพเหตุการณ์สงครามครั้งใหญ่เอาไว้อย่างคมชัดไม่มีเลือนลางจางหาย ยุนตัวน้อยยิ่งเพ่งมองยิ่งรู้สึกสั่นสะท้านทั้งกายใจดวงจิตของเขาจู่ๆก็พลันดับวูบไปเมื่อรู้สึกตัวอีกทีเขาก็มาอยู่ที่ด้านในห้องนอนเก่าๆที่ดูราวกับเป็นห้องเก็บของเสียมากกว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะเขาอุทานออกมาเสียงดังลั่นแต่ทว่าเพียงไม่กี่ลมหายใจนับจากนั้นข้อความข้อความหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัวสมอง ยินดีต้อนรับผู้ถูกเลือกคนที่หนึ่งร้อยสองเข้าสู่ดินแดนแห่งหายนะ ภารกิจของท่านณที่แห่งนี้ก็คือการช่วยเหลือเผ่าผู้ต่อต้านเผ่ามารและเผ่ายักษาตามมหาผนึกของภูตมารดาแห่งโลกจากนั้นทำการปลดปล่อยนางให้เป็นอิสระจำกัดเวลาห้าปี ถ้าหากทำสำเร็จท่านจะได้รับของรางวัลที่สุดแสนมหัศจรรย์จากโลกใบนี้แต่ถ้าล้มเหลวท่านจะถูกผูกมัดให้อยู่และตายที่นี่กลับสู่พิภพเดิมไม่ได้อีกตลอดกาล สุดท้ายเราขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความโชคดีในการทำภารกิจ อัญประกาศคู่จุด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 อัญประกาศคู่ ห้าห้าห้าโชคดีโชคดีมารดาเจ้าน่ะสิข้อมูลอะไรก็ไม่มีให้สักอย่างหลังจากอ่านข้อความนี้จนกระจ่างเด็กน้อยหยุนพลันกระทืบเท้าด้วยความไม่พอใจพลางเอ่ยปากกลด่า ตัวเขาแค่อยากจะแสวงหาโชคลาภที่แดนพฤกษาแต่เจ้าศิลานั่นกลับส่งเขามาที่แดนหายนะบ้าบ้านี่เสียได้แถมภารกิจที่มันให้ก็ดูยากเข็ญยิ่งใหญ่และอันตรายเอามากๆคือยอคอยดูเถอะเท่าหาของรางวัลไม่มหัศจรรย์อย่างที่พูดข้านี่แหละจะเป็นคนทำลายโลกใบนี้ทิ้ง เด็กน้อยเค้นเสียงเย็นชาก่อนจะตัดสินใจกลับคืนสู่ร่างเดิมแล้วเดินออกจากห้องนอนเก่าๆส่งผลให้เขาตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนมากมายที่กำลังฝึกฝนทักษะกระบี่อยู่บนลานกว้าง หือเจ้าหนุ่มเจ้าเป็นใครกันชายชราผมขาวที่ดูเหมือนจะเป็นอาจารย์ของผู้คนเหล่านั้นเอ่ยถามด้วยความสงสัย เย่หยุนซีเมื่อได้สติก็เรียกใช้ดวงเนตรปีศาจสวรรค์สะกดทุกคนให้ลืมเลือนตัวเขาและบินหนีไปในทันทีเนื่องจากชายหนุ่มยังไม่รู้ว่าจะให้คำตอบอีกฝ่ายอย่างไรดีการกระทำเช่นนี้จึงถือเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเช่นเขา อืมดูเหมือนนะว่าเราจะต้องเริ่มต้นหาข้อมูลขัวอำนาจของที่นี่ก่อนสินะเย่หยุนซีเลือกที่จะตรงไปยังเมืองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนั้นเริ่มเดินแฝงกายไปกับเหล่าชาวบ้านคอยเงี่ยหูฟังข้อมูลต่างๆจนกระทั่งในที่สุดตัวเขาก็ได้รับข้อมูลคร่าวๆมา โดยสรุปความได้ว่าแดนหายนะแห่งนี้คือโลกใบหนึ่งของเผ่าพันธุ์ภูตที่ก็ไม่รู้เช่นกันว่ามันโคจรอยู่ส่วนไหนของจักรวาลแต่ทว่ามันกำลังถูกรุกรานจากเผ่ามารและเผ่ายักษาจริงตามที่ภารกิจกล่าวไว้ ส่วนขุมกำลังหลักๆของดินแดนแห่งนี้ก็จะประกอบด้วยสี่ราชวงศ์แปดนิกายซึ่งล้วนแต่ถูกปกครองโดยเผ่าภูตทั้งนั้น สุดท้ายคือเรื่องภูตมารดาแห่งโลกดูเหมือนว่าจะเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาปากต่อปากแต่จากอดีตจวบจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีใครรู้ว่านางอยู่อาศัยที่ไหน เฮอไมยมกชักจะมืดแปดด้านเสียแล้วสิเย่หยุนซีถอนหายใจนี่นับได้ว่าเป็นภารกิจที่ยุ่งยากที่สุดแล้วใบบรรดาภารกิจที่เขาเคยทำเพราะนอกจากข้อมูลที่มีน้อยแล้วเขายังต้องแข่งกับเวลาที่มีจำกัดเพียงแค่ห้าปีซึ่งถือว่าน้อยเอามากๆหากจะนิยามว่าเป็นการงมเข็มในมหาสมุทรก็คงไม่เกินจริงสักเท่าไหร่ คุณชายกงกำลังมาหลีไปไปในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินครุ่นคิดอะไรเพลินๆชายฉกรรจ์นับสิบคนก็พากันพุ่งทะยานเข้าขับไล่ชาวเมืองให้ออกห่างจากท้องถนนราวกับขับฝูงปศุสัตว์ เฮ้ยไอ้หนูแกช่างรนหาที่ตายยิ่งนักหนึ่งในชายกันควบม้ามาทางเย่หยุนซีพร้อมทั้งชักกระบี่ฟาดฟันไปที่คอโดยไร้ซึ่งความลังเลใจท่ามกลางสายตานับร้อยพัน ถึกมีฝีมือแค่นี้กล้าหันคมกระบี่ใส่ข้างั้นหรือเย่หยุนซีเผยจิตสังหารยังไม่ทันที่คมกระบี่จะสัมผัสผิวหนังจู่ๆมันก็กลายเป็นน้ำแข็งและแหลกสลายภายในระยะเวลาเพียงเสี้ยวพริบตา อะไรชายฉกรรจ์คนดังกล่าวอุทานออกมาเย่หยุนซีไม่รอช้ากระทืบเท้าเสียงดังปังไอปราณน้ำแข็งแผ่กระจายเป็นวงกว้างเพียงไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นชายฉกรรจ์ทั้งหมดก็พลันกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งแกะสลักก่อนจะพังทลายไม่มีชิ้นดี นี่ถือเป็นบทลงโทษที่พวกเจ้าบังอาจขัดขวางการใช้สมาธิของข้าชายหนุ่มเอ่ยปากกล่าวอย่างเฉยชา เหล่าชาวเมืองเมื่อเห็นภาพนี้ก็พากันหวาดผวายิ่งกว่าเก่า พ่อหนุ่มๆรีบหนีไปเร็วเข้าเจ้าเพิ่งสังหารคนของตระกูลกงไปอีกไม่นานพวกมันต้องมาตามล่าเจ้าแน่ชายแก่วิ่งมาหาเย่หยุนซีและเอ่ยปากแนะนำด้วยความร้อนใจ โอ้ตระกูลกงแข็งแกร่งมากเลยหรือท่านลุงเย่หยุนซีเอ่ยถามกลับไปโดยไม่มีท่าทีรนราน เจ้าไม่ต้องถามให้มากความรีบไปเถอะข้าไม่อยากให้คอนมีพรสวรรค์เช่นเจ้าต้องมาตายที่นี่ชายแก่คนเดิมกล่าว เย่หยุนซีพยักหน้าเบาตอบรับเบาๆแต่ทว่าเขากลับยังคงเดินไปตามท้องถนนโดยไม่สนใจโลกล่า เฮ้อเจ้าเด็กนี่มันมีความกล้าหรือมันแค่คิดจะฆ่าตัวตายกันแน่ทางฝั่งชายแก่เมื่อมองเห็นภาพนี้ก็ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายจากนั้นเดินกลับไปยังบ้านของตนเองซึ่งอยู่บริเวณข้างทาง หนึ่งร้อยห้าสิบพักผ่อนเล็กน้อยบลูเบลเย่หยุนซียังคงเดินเล่นโดยไม่สนใจสายตาคนรอบข้างหลังจากนั้นไม่นานรถม้าที่สุดแสนจะหรูหราและงดงามก็ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาบนถนนของเมืองใหญ่ คือเกิดอะไรขึ้นคนของข้าหายไปไหนเสียงอันทรงอำนาจดังกังวานออกมาจากภายในรถม้าคันนั้นสร้างความแตกตื่นสะเทือนขวัญให้แก่เหล่าชาวบ้านเป็นอย่างมาก ค่ะคุณชายกงคนของท่านถูกบุรุษผู้นั้นฆ่าตายหมดแล้วขอรับมีชายคนหนึ่งเอ่ยปากขณะชี้นิ้วไปยังแผ่นหลังของเย่หยุนซีที่บัดนี้กำลังเดินมองหาแหล่งข้อมูลใหม่ๆคุณชายกงเมื่อทอดมองตามไปแววตาที่นิ่งสงบก็กลับกลายเป็นแดงก่ำด้วยความโมโหโกรธาไป ไปสังหารให้ข้า ข้าน้อยรับบัญชาเหล่าผู้คุ้มกันนับสิบของตระกูลกงผสานมือคาราวะก่อนจะพุ่งพรวดเข้าไปหาเป้าหมายอย่างพร้อมเพรียงกัน เหอะมีแต่พอวกรนหาที่ตายทั้งนั้นเย่หยุนซีที่สัมผัสได้ถึงจิตสังหารสะบัดชายแขนเสื้อเบาๆหนึ่งคราจิตอสูรมังกรเพลิงทมิฬเก้าชั้นฟ้าถูกปลดปล่อยออกมาท่ามกลางสายตาผู้คนทุกหมู่เหล่ามันสยายปีกปกปิดผืนนภาราวกับต้องการแสดงความยิ่งใหญ่ให้โลกใบนี้ได้ประจักษ์ พระพระเจ้าเหล่าผู้คุ้มกันของตระกูลกงถึงขั้นรีบหยุดชะงักกลางอากาศเมื่อได้เห็นร่างขนาดมหึมานี้ มอดไหม้สิ้นสุดคำพูดสั้นๆของเย่หยุนซีราชันมังกรเพลิงทมิฬเก้าชั้นฟ้าก็ไม่รอรีอ้าปากพ่นลมหายใจแผดเผาผู้ที่มีความประสงค์ร้ายกับนายเหนือหัวของมัน อาไม่นะ ไม่ เหล่าผู้คุ้มกันกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง หลังจากนั้นไม่นานร่างของพวกมันก็ไม่หลงเหลือแม้แต่เถ้าธุลีให้ปลิวไปปนเปื้อนอากาศบริสุทธิ์ ภาพนี้สร้างความสะเทือนขวัญให้กับชาวเมืองทุกๆคน แม้แต่คุณชายกงก็ยังต้องตัวสั่น ซึ่งในเสี้ยวพริบตานั้นเองเย่หยุนซีก็ได้ขึ้นมานั่งบนหลังคารถม้า นี่เจ้าเองงั้นหรือที่คิดสังหารข้า เขาเอ่ยถามขณะยกน้ำเต้าสุราขึ้นดื่มอย่างสำราญ ราวกับว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ จะเจ้าเจ้าเป็นใคร คุณชายกงที่ตั้งสติได้เอ่ยถามอย่างกลัวกลัวกล้ากล้าน้ำเสียงไม่เหลือเค้าลางอำนาจวาสนาเหมือนอย่างที่ดังขึ้นมาเมื่อข้างต้น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็เป็นเพียงแค่คนเร่ร่อนคนหนึ่งเท่านั้น ทำไม คิดจะใช้อำนาจตระกูลมาข่มขู่ข้างั้นหรือ ชายหนุ่มเอ่ยดักทางเมื่อได้ยินคำถามของอีกฝ่าย คุณชายกงถึงกับอึงงันใบหน้าซีดเซียวหยาดเหงื่อรินไหลตัวมันกำหมัดแน่นอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนจะแสร้งทำเป็นใจดีสู้เสือแล้วเอ่ยปากกล่าวอย่างใจกล้า ถ้าถ้าใช่แล้วอย่างไรละตระกูลกงของข้าคือหนึ่งในตระกูลหลักของอาณาจักรเปลวเพลิงแห่งนี้ หากเจ้าสังหารข้าต่อให้หนีไปจนสุดขอบแผ่นดินก็คงไม่อาจรอดพ้นความตายไปได้เช่นกัน โอ้โหตระกูลของเจ้าถึงกับยิ่งใหญ่ปานนั้น เย่หยุนซีเมื่อได้สดับรับฟังก็เอื้อนเอ่ยวาจากวนประสาทออกไป ก่อนที่เขาจะตัดสินใจยกมือขึ้นฟ้าหมายเรียกอัศนีบาทแห่งสวรรค์ เปรี้ยง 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 ตัวข้าอยากจะรู้จังว่าตระกูลที่มีเพียงระดับมหาจักรพรรดิสองสามคนจะเอาอะไรมาสังหารข้า หลังสิ้นสุดวาจา สายฟ้าสีทองอร่ามก็พลันฟาดผ่าลงมาอย่างไร้ความปราณี คุณชายกงและรถม้าถูกทำลายล้างสลายหายไปโดยที่ไม่ได้ปริปากกรีดร้องเลยสักคำ เนื่องจากเย่หยุนซีให้โอกาสมันพูดมานานแล้ว แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับทำสันดานเดิมๆของผู้มีภูมิหลังยิ่งใหญ่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายมากในสายตาของเขา สัตว์สังหารคุณชายกงแล้ว บุรุษคนนั้นสังหารคุณชายกงแล้ว เหล่าชาวบ้านชี้นิ้วไปยังจุดหมายเดียวกันพลางเอ่ยปากกล่าว เย่หยุนซีส่ายศีรษะเบาๆจากนั้นตัวเขาก็บินหายวับไปท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ซึ่งมองดูด้วยความตะลึงงัน อืม ข้าควรจะไปทำลายตระกูลกงเลยดีหรือไม่นะ ชายหนุ่มตั้งคำถามกับตัวเองหลังจากที่บินออกมา แต่ทว่าก็ต้องสลัดความคิดนี้ทิ้งไปเพราะผลกระทบจากการลบล้างตระกูลใหญ่มันค่อนข้างวุ่นวายและน่ารำคาญ เฮอช่างเถอะเถอะเท่าหากพวกมันรนหาที่ตายแล้วค่อยว่ากัน หลังสิ้นสุดวาจานั้นเย่หยุนซีก็ตัดสินใจเข้าไปในมุกมิติของตนเอง หมายจะพักผ่อนเสียเล็กน้อยก่อนออกเดินทางไปยังเมืองใหม่ แต่ทว่าเมื่อร่างของเขาปรากฏขึ้นด้านใน สิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาอย่างแรกกลับเป็นเซี่ยอวี่ซีที่กำลังเปลือยกายนั่งแช่บ่อน้ำพุร้อนอย่างสุขสันต์ทั้งสวดทรงส่วนโค้งส่วนเว้าและผิวพรรณนับได้ว่างดงามเย้ายวนหยาดเยิ้มเกินพรรณนา ดูเหมือนข้าจะไม่ได้พักง่ายๆเสียแล้วสิ เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมา ก่อนจะเคลื่อนตัวรวดเร็วปานสายฟ้าเข้าไปโอบกอดคนงามจากทางด้านหลัง ฟุบอ ไว้ นายน้อยท่านเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เซี่ยอวี่ซีสะดุ้งตัวโหย่งพร้อมทั้งเอ่ยปากอุทาน ใบหน้าของนางแดงก่ำเพราะรู้ตัวดีว่าตนเองไร้ซึ่งอาภรณ์ห่มกาย เพิ่งเข้ามาเมื่อครู่นี้เองพี่สาวคนสวยข้าขออาบน้ำด้วยคนได้หรือไม่ เย่หยุนซีกระชับไออมกอดให้แน่นกว่าเก่าพลางกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงสนุกสนาน ผึกคนเจ้าเล่ห์ปากบอกว่าอาบน้ำไฉนมือกลับซุกซนถึงปานนี้ เซี่ยอวี่ซีตีมือของชายหนุ่มที่กำลังลูบไล้ไปตามส่วนโค้งส่วนเว้าของนางอย่างชำนาญ คิดคิดแล้วท่านยอมหรือไม่ล่ะ เย่หยุนซีกระซิบถามจากนั้นประทับริมฝีปากโฉมสคราน กอดจูบนัวเนียกันอย่างเร้าร้อนอยู่พักใหญ่ ก่อนที่หนึ่งหญิงหนึ่งชายจะร่วมกันบรรเลงท่วงทำนองแห่งรักท่ามกลางบ่อน้ำพุร้อนจนเสียงครวญครางดังก้องกังวานไปถึงสามวันสามคืนไม่มีหยุดพัก